สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่าน Crown Master คณะกรรมการบริหารอะโทมี่ประเทศไทย ผู้นำ สมาชิกอะโทมี่ประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวณิชารัศม์ เลิศพัชญ์มงคล ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าประวัติตัวเองสักเล็กน้อยนะคะ ปัจจุบันน้ำยังทำงานประจำอยู่ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเคยทำธุรกิจเครือข่าย ด้วยมีความเชื่อว่าธุรกิจนี้ทำให้เรารวยได้ เคยทำธุรกิจแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ หลายคนรู้จักอยู่แล้ว ทำมาประมาณ สิบสาม ปี ปรากฏว่าเป็นได้แค่ตำแหน่งเล็กๆนะคะ แล้วโควิดก็เข้ามาสู่ประเทศไทย จึงทำให้น้ำมีจุดเปลี่ยนในชีวิต นั่นก็คือไม่ได้ไปประชุมแล้ว ไม่ได้ไป ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ก็หยุดชะงักเลย แล้วก็โชคดีนะคะ ได้มารู้จักกับสินค้าอะโทมี่ สินค้าอะโทมี่นะคะ เป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆค่ะ สปอนเซอร์ได้นำโฟมล้างหน้า แอมพู แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ มา มาขายให้ แต่ตอนนั้นน้ำก็ไม่ได้ดูราคานะคะ ว่ามันเท่าไหร่นะคะ ก็จ่ายตังไปแต่ว่าก็ซื้อสามอย่างนี้ก่อนนะคะ ทีเนี้ยใช้ไปใช้ไปก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่หมดสักที ใช้นานมากๆเลยนะคะ ประมาณสี่เดือนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออสินค้ามันดีแฮะ แบรนด์เดิมที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใช้ต่อเนื่องจากว่ามันแพงนะคะ แล้วก็ มาใช้อะโทมี่ ถึงจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าสปอนเซอร์เขาก็ดูเราอยู่นะคะ ว่าเรามีประสบการณ์ธุรกิจเครือข่าย เขาก็ส่งลิงก์รายงานกันอีกลิงก์ประชุม เอส เอ แบบวันนี้ค่ะ ที่ทุกท่านเข้ามาร่วมงาน ส่งมาให้ดูลองเชิงก่อนนะคะ ในเดือนแรก เขาถามว่าชอบไหม เราบอกเออก็ดีนะ เพราะอยากหาอะไรทำอยู่เหมือนกัน พอเดือนที่สองก็ถูกเชิญให้เข้าร่วมงาน Success Academy ที่โรงแรมเมเปิล ในอดีตอะค่ะ มีงานสองวันหนึ่งคืนนะคะ ก็เป็นอะไรที่กลางคืนเนี่ยเราจะได้มี meeting กับทีมใช่ไหมคะ ได้ผูกพันความสัมพันธ์กันกับทีมงานกับสปอนเซอร์ partner นะคะ แล้วก็ประชุมกันวางแผนเป้าหมายในชีวิตกันนะคะ ก็รู้สึกชอบมาก แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่ครึ่งวันนะคะ ถามว่าพอได้เข้าสู่งาน Success Atomy เนี่ยน้ำมีความรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ใช่ แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิต สามารถทำให้คนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนธรรมดาไม่มีต้นทุนอะไรเลย สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ได้ นั่นก็คือมีรายได้เดือนละหลักแสนแล้วก็หลักล้านบาทได้อย่างแน่นอนนะคะ ความสำเร็จในการเป็น Sales Master รอบนี้นะคะ น้ำ challenge ตัวเอง ซึ่งมีการวางแผนล่วงหน้าแล้วว่าจะ challenge ตอนแรกจะ challenge ครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงมา challenge รอบหลังของเดือนกรกฎาคมซึ่งทุกอย่างวางแผนไว้วันต่อวันเลยนะคะ ว่าวันนี้ต้องลงคะแนนกี่ พี วี เราขายสินค้าใน ในเอ่อเรื่องสุขภาพนั่นก็คือเฮโมฮิม น้ำขายสินค้าไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากจาก partner แล้วก็จากลูกค้าของเรานะคะ ปกติเคยขายหนึ่งกล่อง แล้วก็เปลี่ยนเป็นบอกพี่หนูจะอยากไปจีนอุดหนุนหนูสี่กล่องได้ไหมแปดกล่องได้ไหมนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็น่ารักเนาะพอเราบอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยหนูอยากไปจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอดีน้ำมา challenge รอบหลังก็เลยไม่ได้ไปจีนก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทุกคนก็ตอบรับอย่างดีมากนะคะ ก็ทำให้สามารถ challenge เสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ หนึ่งนาที ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นของน้ำเพียงคนเดียวนะคะ ต้องขอบคุณทีมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณผู้นำระดับสูงที่เป็นแบบอย่างของความสำเร็จหนึ่งคนยืนหยัดเท่ากับทุกคนสำเร็จ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการที่วางแผนตั้งเป้าหมายร่วมกัน ให้ partner ทุกคนที่อยู่ใต้น้ำลงไปได้จับคู่กันหลายท่านเลยนะคะ แล้วทุกคนก็ปลื้มแล้วก็ได้ขยายองค์กรเขาบอกว่าเนี่ยขอบคุณนะที่ได้ให้จับคู่นะคะ บางคันบางคนเขาขาดอีก สี่ห้าหมื่นคะแนนอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเขานะคะ ก็วางแผนร่วมกันทุกคน happy หน้าฉ่ำเลยนะคะ ทุกวันอังคารก็ได้ตังกันทั่วหน้าค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ partner ที่น่ารักที่เชื่อมั่นในตัวน้ำว่าน้ำจะสามารถพาเขาไปสู่ความสำเร็จ นั่นก็คือระดับปลายทางคือ Imperial Master นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน Atomy ประเทศไทยทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้ำตั้งแต่ก่อน challenge ช่วง challenge แล้วก็หลัง challenge ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตื่นเต้นนะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายนี้น้ำขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ งานนี้คืองานที่เปลี่ยนชีวิต ถ้าทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในในธุรกิจอะโทมี่ได้ ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ น้ำลืมไปอันนึงนะคะ จริงๆเตรียมสคริปต์มาแล้วเนาะ แต่ว่ามันตื่นเต้นเนาะ <laughs> ก็สิ่งหนึ่งที่ผู้นำสอนนะคะ บอกเราว่าเราทำแค่สามอย่างด้วยกันที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ข้อแรกคือใช้สินค้า อันที่สองคือเรียนรู้เข้าระบบเหมือนที่ทุกท่านมาวันนี้นะคะ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ข้อที่สามคือลงมือทำไวๆนะคะ แล้วก็ทำแบบมีเป้าหมาย เพราะทุกเป้าหมายเนี่ยจะทำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถมีรายได้เดือนละหลักแสนและหลักล้านบาทได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วพบกันที่ทุกๆความสำเร็จ สวัสดีค่ะ